ประโยชน์ของการนวดหน้าด้วยน้ำมันมะพร้าวจะช่วยทำให้หน้าของเราชุ่มชื่น ช่วยยกกระชับผิวหน้าให้เต่งตึง
จากนั้นก็เกลี่ยครีมทานาคาให้ทั่วหน้าของเราได้เลย
นี่ค่ะ พอทาครีมเสร็จแล้วผิวหน้าของเราก็จะมีความชุ่มชื่นฉ่ำวาวแบบนี้เลย และนี่ก็เป็น 2 ขั้นตอนในการดูแลผิวหน้าแบบง่ายๆ ที่ทำตามแล้วรับรองว่าผิวเนี่ยจะขาวใสเต่งตึง ลดเลือนริ้วรอยอย่างแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะมนจากช่องสรรหามาทำใครที่มีปัญหาผิวแห้งแต่งหน้าไม่ติด มีริ้วรอยเหี่ยวย่น ผิวหน้าหมองคล้ำไม่สดใส รีบดูคลิปนี้เลย วันนี้มนจะมาแชร์วิธีดูแลผิวหน้าที่แห้งและหมองคล้ำให้กลับมาชุ่มชื่น ผิวขาวกระจ่างใสมาฝากค่ะ วิธีที่มนจะมาฝากในวันนี้นะคะ บอกเลยว่าทำแล้วเห็นผลดีมากๆนะคะ เพราะก่อนหน้านี้มนอะไปทำบ้านสวนใช่ไหมคะ แล้วก็โดนแสงแดดแบบแรงมากทำให้ผิวทั้งแห้ง ทั้งดำทั้งคล้ำแล้วก็ผิวเสียสุดๆเลยค่ะ แต่ว่าตั้งแต่ที่มนลองทำ2ขั้นตอนนี้นะ ตอนนี้ผิวมนคือกลับมาดีขึ้นมากๆเลยนะคะ ผิวมีความชุ่มชื่นขึ้น หน้าขาวขึ้น แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ผิวเนี่ยมีความละเอียดมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะสำหรับการดูแลผิวหน้าของมนในครั้งนี้ สิ่งที่จะต้องเตรียมเลยนะคะ ก็คือ
อันดับแรกก็จะเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ส่วนอันที่2ก็คือครีมทานาคาซองนี้นั่นเองค่ะ
ส่วนน้ำมันมะพร้าวที่มนใช้อยู่เป็นประจำนะคะ จะเป็นขวดนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นออร์แกนิกยี่ห้อทรอปิคาน่านะคะ ขวดนี้เลยใช้แล้วดีมาก เวลาที่ใช้เนี่ยซึมเข้าสู่ผิวไวแล้วก็กลิ่นหอมน้ำมันมะพร้าวสุดๆเลยค่ะ และความพิเศษที่ไม่เหมือนใครอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือน้ำมันมะพร้าวของทรอปิคาน่านะคะ เขาจะมีความสีเหลืองๆแบบนี้เห็นไหมคะทุกคนนั่นก็เพราะว่าเขาจะมีประกายสีทองจากเยื่อหุ้มกะลามะพร้าวค่ะ ซึ่งทำให้มีสารต้านอนุมูลอิสระ และมีสารโมโนลอรินถึง 4 เท่าเลยค่ะ ประโยชน์ของการนวดหน้าด้วยน้ำมันมะพร้าวจะช่วยทำให้หน้าของเราชุ่มชื่น ช่วยยกกระชับผิวหน้าให้เต่งตึงขจัดสิวเสี้ยนให้หลุดออกจากผิวหน้าของเราด้วยค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ขาดไม่ได้เด็ดขาดเลยก็คือขั้นตอนของการบำรุงค่ะ หลังจากที่มนนวดหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มนก็จะทาครีมบำรุงทุกครั้งนะคะ และครีมที่มนเลือกใช้นะคะก็คือนี่เลย The Leaf Tanaka Extra Moisturizing and Whitening Cream ซองนี้ค่ะ เพราะว่าเขามีส่วนผสมของสารสกัดจากธนาคา มีวิตามิน A วิตามิน C แล้วก็วิตามิน E นะคะ ซึ่งเขาจะช่วยทั้งในเรื่องของความขาวกระจ่างใส ลดการเกิดสิว ลดเลือนริ้วรอย แล้วก็ลดจุดด่างดำต่างๆได้ด้วยค่ะสำหรับวิธีการใช้นะคะ ก็เหมือนการใช้ครีมทั่วไปเลย แล้วก็บีบไปที่ปลายนิ้วของเรา จากนั้นก็จิ้มไปที่ 5 จุดบนใบหน้าของเราได้เลย จากนั้นนะทุกคนก็ทำการเกลี่ยให้ทั่วหน้าของเราได้เลยค่ะ
ส่วนใครที่กลัวแพ้บอกเลยค่ะว่าหายห่วง เพราะครีมเดอลีฟทานาคาซองนี้เนี่ยเขามีความปลอดภัยพอได้รับการรับรองโดยแพทย์ผิวหนังด้วยค่ะทุกคน นี่ค่ะ พอทาครีมเสร็จแล้วผิวหน้าของเราก็จะมีความชุ่มชื่นฉ่ำวาวแบบนี้เลย ทาแค่นี้ก็เข้านอนได้แล้วค่ะสำหรับครีมเดอลีฟทานาคาซองนี้นะคะ มลก็จะทาทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนเลย ส่วนน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมลจะใช้แค่ก่อนนอนเท่านั้นค่ะและนี่ก็เป็น 2 ขั้นตอนในการดูแลผิวหน้าแบบง่ายๆ ที่ทำตามแล้วรับรองว่าผิวเนี่ยจะขาวใสเต่งตึง ลดเลือนริ้วรอยอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนใครที่สนใจน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นออร์แกนิกทรอปิคาน่าขวดนี้กับ เดอลีฟทานาคา Extra Moisturizing and Whitening ซองนี้นะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ง่ายๆที่ 7-Eleven เลยค่ะ น้ำมันมะพร้าวเนี่ยขวดละ 100 บาท ส่วนครีมซองนี้ 39 บาทเท่านั้นเองค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาผิวแห้ง หน้าหมองคล้ำ เริ่มมีริ้วรอยเหี่ยวย่น มีสิวเสี้ยนบนใบหน้า ก็ลองเอา 2 ขั้นตอนนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้มลก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมลทั้งใน YouTube แล้วก็ Facebook เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายใครที่มีปัญหาผิวแห้งแต่งหน้าไม่ติด หน้าหมองคล้ำไม่สดใส รีบดูคลิปนี้เลย เพราะว่าวันนี้มลมีวิธีเอาใหม่